โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ฤดูเกี่ยวข้าวนะคะ เช้ามาก็ต้องไปเกี่ยวข้าวกันจ้าจะเป็นการลงแขกเกี่ยวข้าวกันแบบดั้งเดิมเลยนะคะ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยทุกคนขี่หลังคุณแม่มาด้วยเช้าแบบนี้บรรยากาศกำลังดีเลยนะคะ
เช้า
บางคนก็มาก่อน บางคนก็มาหลังตามกันมาจ้าอุปกรณ์ที่ใช้ในการเกี่ยวข้าวจะเป็นเคียวเกี่ยวข้าวนะคะความที่มาเกี่ยวข้าวกันเช้าเกินนะคะ
บุ ด้วย
ต้นข้าวยังมีน้ำค้างอยู่เต็มเลย ส่วนบรรยากาศรอบๆนะคะ
เลย
ดูอบอุ่นแล้วก็สดชื่นมากๆเลยจ้าอยู่บนดอยทำงานลงแขกช่วยกันแบบนี้หลายๆคนงานก็จะเสร็จเร็วนะคะพองานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหาผักเอากลับไปแกงกันเห็นดอกสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ
เห็น
บ้านน้องแพทเรียกว่าห่อเตอมีดอกแถวบ้านน้องแพทเอาไปแกงใส่เนื้อใส่แตงกวาอร่อยมากๆเลยจ้าล่าสุดกินถั่วฝักยาวแบบสดๆแล้วนะคะส่วนหมูบอกกินถั่วฝักยาวไม่ได้ก็มากินน้ำในลำห้วยนะคะ
แถว ค่ะ
ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูปลายฝนต้นหนาวนะคะ
ค่ะ
แถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนบ้านน้องแพทมีดอกบัวตองแล้วนะคะ สีเหลืองอารามสวยมากๆเลยจ้าแต่เสียดายช่วงนี้ยังออกไม่เยอะนี่ก็จะเป็นดอกกล้วยไม้ป่าจ้าไปทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ
ค่ะ ส่วน ค่ะ
กลับมาถึงบ้านอยากกินยำแตงดอยกันจ้าทุกคนก่อนจะพายำแตงดอยขอเปลี่ยนชุดก่อนนะคะชุดได้ชุดมาใหม่ๆก็อยากโชว์แหละดูออกไม่ใช่อะไรนะคะ
แต่ สั่ง ไม่
สั่งมาแล้วถูกใจแล้วเนื้อผ้าสวยมากๆเลยจ้าทุกคนเผื่อพี่ๆคนไหนสนใจรอบนี้น้องแพทสั่งมาสี่ชุดนะคะ
รอบ
ใส่โชว์ทั้งสี่ชุดเลยจ้าสวยเนื้อผ้าดีใส่สบายมากๆเลยนะคะ
ชุด
ถึงเวลายำแตงแล้วนี่เลยค่ะเนื้อข้างในแตงดอยคือหนาและฉ่ำส่วนเมล็ดแตงดอยก็ไว้ทำพันธุ์รอบต่อไปนะคะหลานชายฟีฟ่าก็รู้งานมากๆเลยนะคะ
นี่ มาก หลัน
ไปเก็บผักอีหลึงให้ด้วยน้องแพทก็นั่งซอยแตงกวาจัดเรียบร้อยจ้ะทุกคนพร้อมยำแล้วฟ้าไปเก็บผักอีหลึงมาปุ๊บนะคะ
ส่วน ฟี
มาตามพริกให้ต่อเลยจ้าคือหน้าตาผักอีหลึงสดๆเลยนะคะเวลานี้แตงก็พร้อมแล้วนะคะ
นี่ เวล
เครื่องก็พร้อมแล้วจ้ะทุกคนยำกันเลยอยากได้แซ่บๆนะคะ
อยาก
ใส่พริกแดงๆเยอะๆเลยจ้าตามด้วยเกลือผงนัวแล้วก็ผักอีหลึงเลยนะคะ คนไปคนมานะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะทุกคนฟีฟ้าทนไม่ไหวหม่ำเลยจ้าหน้าตาน่ากินแซ่บขนาดนี้ใครมันจะทนไหวเนาะแตงดอยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยหน้าตาบ้านๆแต่บอกเลยว่าแซ่บมาจ้ามีใครสนใจมาทานด้วยกันไหมคะ
หน้า ยำ หน้า มา